912 ambulance, 75-year-old male, back pain. It's 211 Silver Hollow Road between Lane Road and North Avenue. 75-year-old male.
คือคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็พาทุกคนไปแบบอัปเดตนะฮะเกี่ยวกับตลาดมือสองติดแอร์นะฮะชั้น8ของที่พันทิพย์งามวงวาน ก็เราแปะลิงก์อยู่ข้างล่างก็อย่าลืมเข้าไปดูได้นะ ทุกวันนี้นะเราอยู่ที่พาหุรัตน์ด้านหลังของเราก็คือ China World ก็เป็นติดแอร์อีกเหมือนกัน ซึ่งเราจะพาคุณมาอัปเดตเหมือนเดิมนะข้างใน China World เนี่ยมีร้านผ้าอะไรบ้าง เดี๋ยวตามนิวเข้าไปข้างในกันเลย ไชโนชัวแบงคอกร้านนี้ก็เป็นผ้าแนวลูกไม้ฝรั่งเศสลูกไม้อิตาลี
รีเนี่ยค่ะ
ผ้าแจ็คกาดคือผ้าพิมพ์ลาย
ได้
อันนี้เหรอคะคือแจ็คกาด
ค่ะอันนี้ออร์แกนิกค่ะ
อ๋อเอากันดีแจ็คกาด นี่คือผ้าประเภทไหนฮะ เห็นเยอะมากเลยครับพี่
ผ้าชีฟองซิลค่ะ
อ๋อชีฟองซิลพิมพ์ลาย
ค่ะ ได้100%
เป็นไหม100%วุ้ยเป็นชีฟองซิลเนาะ
ใช่ ค่ะ ความเย็นมีแล้วใส่พวกนี้นะคะรับประกันว่าไม่ดูดผิวเวลาอยู่ตามในห้องแอร์ผ้าโป่งนำเข้าอิตาลี
กระปุกนำเข้า
ค่ะเนี่ยค่ะ คือลูกค้าไปปักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
ค่ะ
ไม่ขาดง่าย
ส่วนใหญ่อันนี้ก็ทำอะไรผ้าที่เป็นชุด่ที่มันเป็นแบบฟูๆเนาะ
ใช ใช่ ใช่
ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่550 บาท แวะมาได้นะ เพราะว่าที่นี่ผ้าเขามีคุณภาพจริงๆ มุงเลื่อมกากเพชรใช่ไหมฮะ อันนี้เม็ดเท่าไหร่เอ่ย เม็ดละ120สวยงาม นี่เท่าไหร่นะ150อ๋อความบางก็จะดูบางขึ้นมานิดนึงแล้วก็ต้องแวะมาที่ร้านนี้นะจ๊ะร้านลอนรอน ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าแนวไหนพี่
ผ้าเมตรค่ะ จะเป็นผ้าโพลี100%นะคะ
อ่าฮะโดยส่วนใหญ่คือจะนำไปใช้ทำอะไรบ้าง
ทำชุด ตัดกางเกงตัดกระโปรง
อ๋อตัดกางเกง
ใส่ทำงานได้
เป็นพวกกางเกงทำงานกระโปรงทำงาน
ใช่ได้ค่ะ
เสื้อสูท
ได้ค่ะ
แบบที่เป็นแบบฟอร์มผู้หญิงเนาะ
ใช่
แล้วราคายังไงฮะตอนนี้
ราคาไม่แพงนะคะ
เริ่มต้นยังไงฮะ
เริ่มต้นที่ มันมีหลายราคาน่ะ80 85 90
คือเริ่มต้นที่80 80 85แล้วแต่จำนวนที่ซื้อเนาะจะเป็นผ้าพื้นส่วนใหญ่
ใช่ ทั้งร้านเลยค่ะ
ทั้งร้านเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดู detail ข้างในกัน ตอนนี้อยู่ล็อกที่เท่าไหร่ฮะ
ชั้น A036
A036 หน้าลิฟต์ชั้น1นะทุกคนแวะมาได้นะถ้าใครต้องการผ้าพื้น ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
นี่ฮะ มาสังเกต
ร้านพีม่าคอตตอน
นะฮะก็อยู่ร้านที่ A034 ซึ่งร้านนี้จะเป็นผ้าคอตตอนพิมพ์ลาย ไหนพี่โชว์เลย โอเคตัดเป็นกางเกงเป็นชุดโอ้ยสวยงาม อันนี้คือเป็นผลงานของลูกค้าหรือเป็นของที่ร้านตัด sample ให้ดู อ๋อเพื่อให้ลูกค้าดูไหนฮะโชว์ไหนชุดเดรส โอ้น่ารักก็คือเป็นชุดแบบ casual รอง นอกจากตัดเสื้อผ้าได้แล้วนะ เรายังนำผ้าเหล่านี้ไปตัดผ้าม่าน เครื่องนอนและถุงผ้าได้ด้วยนะ ร้านเลยจ้ะคุณพี่ขา
ค่ะฝากยังไงก็ฝากพิมาคอตตอนด้วยนะคะ เพราะว่าเราขายเกี่ยวกับ ผ้าคอตตอน ผ้าพิมพ์ลาย ผ้าพื้น ตอบโจทย์ลูกค้าได้ใช้ได้หมด
หนึ่งร้านนะฮะเรือนผ้านายเล็ก เพราะร้านนี้มีสะดุดตาโดดเด่นมากเลย Amazing หลากหลายของตัวผ้ามาก ช่วยแนะนำหน่อยครับพี่ผ้าแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้าง
โอ้มีหลายแบบมากเลย
ตัวนี้คืออะไรฮะ
ตัวนี้เป็นหนังเงานะคะ
อ่าฮะ
เอาไปทำคอสเพลย์เอาไปทำชุดรัดๆกระโปรงรัด
คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ๆ อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่190อันนี้เป็นราคาปลีกนะคะจ้ะแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าซื้อ10
190
เมตรขึ้นเราก็มีราคาส่วนลดให้
ผ้ายืดลายค่านี่เป็นยังไงบ้างฮะพี่
ผ้ายืดไหล่ค่านี้ความดีของมันคือมันเป็นสำหรับชุดว่ายน้ำหรือว่าจิมนาสติกเลยนะคะ
อืม
มันยืดเลย4 เวเลย
สี่ทาง
ถูกต้องเลยค่ะ
ร้านเรือนผ้านายเล็กเป็นร้านที่รวบรวมผ้าขนสัตว์เทียมอีกหนึ่งร้านที่เยอะมากๆ นอกจากคุณจะนำผ้าเหล่านี้ไปตัดเสื้อผ้าแล้ว ยังสามารถไปทำโซฟาและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้อีกรวมทั้งเป็นเครื่องประดับตกแต่งบ้านด้วยนะ
ฝากทุกคนด้วยนะคะ อันนี้จากร้านเรือนผ้านายเล็กนะคะ เราสามารถจะสแกน QR แล้วก็ add ไลน์ได้เลย @ เรือนผ้านะคะ คือถ้าเกิดเรา add ไลน์แล้วเนี่ยสินค้าใหม่ๆมา มันจะประกาศบอกเลย ลูกค้าอยากดูอะไรสีอะไรสามารถจะวิดีโอคอลเข้ามาโทรเข้ามาทักมาได้หมดเลยนะคะ ทางร้านยินดี ช่วยลูกค้าทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ชั้นหนึ่งของ China World เรียบร้อยแล้วนะ นิวจะพาขึ้นไปดู ชั้น2ว่าชั้น2มีอะไรน่าสนใจบ้าง ชั้น2ก็จะเป็นผ้า แบบทั่วๆไปร้านวินเทจร้านนี้เราก็เคยมาซื้อนะ แล้วก็จะมีพวกลายพิมพ์นะฮะ ที่เขาไปตัดเสื้อเป็นพวกเสื้อฮาวาย มาที่ร้านนี้ได้เลย เพราะที่นี่มีลาย เยอะ จะแตกต่างจากร้านพีมานะ ทุกคน พีมานั่นก็จะเป็นผ้าคอตตอน แต่ว่าอันนี้ก็จะดูเป็นลาย นำสมัยมากกว่า นี่จานเนี่ยเขาก็ตัดให้ดูแบบนี้ผ้าลาย ก็ คล้ายๆกับผ้าทวิชแต่เนื้อบางกว่า ขายยังไง
หลาละ100 บาทครับ
อ๋อหลา100แล้วพวกเนี้ยทวิสพวกเนี้ย
ทั้งหมดราคาเท่ากันครับ
อ๋อเท่ากัน100 บาท แล้วทวิสฝั่งนี้ล่ะ เท่ากัน101แล้วขนล่ะจ้าขน
หลาละ350หลาละ350
350นี่ว่านะคือการมาที่เนี่ยคือทุกคนต้องเดิน คือเดินอ่ะคือต้องเดินหาไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของผ้าเนี่ยต่างกัน ตายแล้วลายสวย อันนี้คือผ้าอะไรจ๊ะ
ผ้าแจ็คการ์ด
อ๋อแจ็คการ์ด โอ้ลายสวยมาก คุณ มีสองสีแต่สีนี้สวยมาก อ๋อนี่คือแจ็คการ์ด อันนี้เป็นลาย นกกระเรียน เดินขึ้นมาชั้น2มาอีกหนึ่งร้านนะราชูที่เขามีผ้าคอตตอนเยอะแล้วก็ผ้าลินินเยอะมากเป็นผ้าเรยอนสปันจ์ ผ้าพวกนี้คอตตอนสปันเด็กนี่คุณก็สามารถไปตัดเสื้อเชิ้ตหรือไปตัดชุดได้ อันนี้ก็เป็นคอตตอนลินินนะฮะอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปตัดเป็นเสื้อเชิ้ตกันนะ สปัน แล้วก็เป็น Japanese ลินิน ทั้งแถบ ยาวไปถึงนู้นเลยทุกคน แล้วก็มีซิล เนี่ยอันนี้คือผ้าซิล ต้องเดินฮะต้องมาเลือกต้องมาเลือก คือคุณมาเลือกแล้วคุณจะมีความรู้สึกมีความสุขอ่ะ อ๋อทวิชาแนล ราคายังไงอ่ะ อ๋อทวิชาแนล69 บาทอ๋อโอเค พวกผ้าทวิชนะฮะ ผ้าทวิชาแนล โอ้ ราคาไม่แพงเลย ราชูนะทุกคน คุณมาแล้วปุ๊บนะคุณมาเลือกคุณจะได้ ไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจมากเลยว่าคุณจะทำชุดแบบไหน ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้ อีกหนึ่งร้านที่เราแนะนำ
นิวพาทัวร์ดูชั้น2ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเพื่อเป็นไอเดียจะได้มาช็อปกัน
อ๋อนี่ ชั้น2เขาก็จะมีพวกวัสดุตกแต่ง นะฮะเป็นแบบลูกไม้ยืดเผื่อคุณจะไปตกแต่งเสื้อผ้า มีขนนี่ ขนนกกระจอกเทศนะจ๊ะ นะฮะ แล้วก็มีพวกแถบลูกไม้ ต่างๆแต่อันนี้คือรอบนอกเนี่ยเราก็เคยไปทำคลิปเกี่ยวกับ9ร้านนะฮะที่ทำ DIY อุปกรณ์ทำ DIY ก็สามารถเราแปะลิงก์อยู่ข้างล่างก็สามารถเข้าไปดูได้นะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ลงมาแล้ว เย้